สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวก่อน
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 29 ตุลาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นได้ว่า ประเทศไทยมีร่องความกดอากาศต่ำ พาดผ่านบริเวณทางภาคใต้นะครับ โดยมีหย่อมความกดอากาศสูงเป็นอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศจีนนะครับ โดยตอนนี้แผ่ลงมาถึงบริเวณตอนเหนือของประเทศนะครับ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นได้ว่า ทางตะวันออกของประเทศไทย มีเป็นแผ่นกลุ่มเมฆนะครับ ที่เคลื่อนมาจากทางประเทศเวียดนามนะครับ โดยคาดว่า อาจจะเคลื่อนมาปกคลุมเย็นวันนี้และเช้าวันพรุ่งนี้ครับ อาจจะทำให้มีฝนครับ โดยจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ก็จะเห็นผลกระทบจากกลุ่มเมฆนั้นก็คือจะเริ่มมีเมฆฝนเล็กน้อย แผ่เข้ามาทางภาคอีสานนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ว่ากลุ่มเมฆฝนเคลื่อนมาทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ ทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศ มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคามครับ อยู่ทางตะวันออกและทาง ใต้ของภาคอีสานนะครับ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาครับ ซึ่งคาดว่า ในตอนเช้าและตอนบ่ายจะยัง มีฝนไม่เยอะนะครับ แต่ตอนเย็นตอนดึกของวันนี้ถึงตอนเช้า ของพรุ่งนี้อาจจะมีฝนเยอะมากขึ้นครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวัน ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน